ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ คาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปานท่านให้ไว้ ให้ลูกหลานได้ภาวนาปลดเปลื้องหนี้สินบรรเทากรรม หลวงพ่อปานโสนันโทเถระ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยความที่ท่านไม่ติดอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ ท่านจึงได้ปฏิเสธตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโค กล่าวคือเมื่อหลวงปู่คล้าย เจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปก่อนท่านมรณภาพลง ทายกทายิกา พระภิกษุสงฆ์ได้พร้อมใจกันอาราธนาท่านขึ้นครองวัดบางนมโคแทน ท่านก็ไม่ได้รับให้เหตุผลว่า ท่านหน่ายเสียแล้วจากกิเลสอันจะมาเป็นเครื่องขวางกั้นทางพระนิพพาน กลับแนะนำท่านสมภารเย็น ซึ่งเวลานั้นเป็นพระลูกวัดธรรมดาขึ้นรับตำแหน่งแทน ส่วนท่านขอเป็นพระลูกวัดต่อไปเฉกเช่นเดิม ด้วยความที่ท่านได้เสริมสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่นบางนมโค และสถานที่อื่นๆมากมาย โดยไม่ได้หวังผลได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ตอบแทน แม้ว่าจะมีเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง มาเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่มากมายก็ตาม ในที่สุดความดีของท่านทางฝ่ายบ้านเมือง จึงตอบแทนความเป็นผู้เสียสละของท่าน ด้วยการมอบถวายสมณศักดิ์แก่ท่าน เป็นที่พระครูวิหารกิจจานุการ ในวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2474 โดยมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ พระวรวงศ์เธอกรมพระนครสวรรค์ศักดิ์พินิจ หม่อมเจ้าโคสิทธิ์ หม่อมเจ้านภากาศ ท้าววรจันทร์ ข้าราชการและบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่านได้นำพัดยศพระราชทานมาให้ถึงที่วัด โดยนำไปมอบให้ท่านในพระอุโบสถตามพระราชโองการ ท่ามกลางคณะสงฆ์และชาวบ้านต่างแซ่ซ้องสาธุการกันทั่วหน้า แต่หลวงพ่อปานเองท่านก็วางเฉยด้วยอุเบกขา และแม้จะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระครูวิหารกิจจานุการแล้ว ท่านเองก็ยังคงเป็นหลวงพ่อปานรูปเดิม ปฏิบัติกิจวัตรอย่างที่แล้วๆมา แต่ผู้ที่ยินดีที่สุดกลับเป็นบรรดาศิษยานุศิษย์ คาถาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อปานให้ลูกหลานได้ภาวนาเพื่อปลดทุกข์บรรเทากรรม คาถาปัจเจกโพหลวงพ่อปาน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม คาถาพระปัจเจกโพนี้ให้ว่า3จบ 5จบ 7จบ หรือ 9จบ แต่ต้องว่าอย่างสม่ำเสมอจึงจะเกิดผล คาถามหาพิทักษ์ จิตติวิตัง นะกรึง คะรัง พระคาถานี้ใช้ภาวนาขณะใส่กุญแจ ปิดหีบปิดตู้ ปิดประตูหน้าต่าง คาถามหาลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวาเอหิ เอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง พระคาถานี้ใช้สวดภาวนาก่อนนอน3จบ และตื่นนอนตอนเช้า3จบ เป็นการเรียกทรัพย์เรียกลาภ พระคาถาทั้ง3บทนี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มาก หากผู้ใดนำไปใช้จะเกิดโชคลาภมั่งมีเงินทองอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อปานรักษาโรค ในเรื่องการรักษาโรคช่วยชีวิตคน หลวงพ่อปานเป็นที่เลื่องลือมากในสมัยนั้น ผู้คนต่างแห่กันมาที่วัดจนแน่นขนาด จนไม่มีที่รับรองแขกเพียงพอ วิชาการรักษาโรคและวิชาบางอย่างที่หลวงพ่อปานสำเร็จ และนำมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับทุกข์ เท่าที่เกิดปาฏิหาริย์และได้รับการบันทึกไว้ก็มีมากมายค่ะ ตัวอย่างเช่น รักษาโรคด้วยน้ำมนต์ โรคที่ท่านรักษาด้วยน้ำมนต์เรียกว่าโรคภายใน เช่น บางคนถูกของ ถูกคุณ ถูกเขากระทำมา โรคที่เกิดจากเวรกรรม ถูกผีสิง เป็นต้น บางครั้งก็ต้องแป้งเสกควบคู่ด้วย ในตอนเพลขณะที่ท่านพักผ่อน ท่านก็จะทำการเสกน้ำมนต์เตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อเวลาอาบจะได้สะดวกขึ้น และท่านใช้เวลาในการอาบน้ำนั้น บริกรรมเสกเป่าเฉพาะรายอีกด้วย น้ำมนต์ของท่านนี้ศักดิ์สิทธิ์นัก และกรรมวิธีในการรักษาโรคด้วยน้ำมนต์แบ่งออกเป็น3ระยะ คือช่วงแรกท่านจะเรียกคนไข้มาหา แล้วถามชื่อเสียงเรียงนาม ถามอาการแล้วยื่นหมากให้คำหนึ่ง คาถาที่ใช้เสกหมากนี้ ท่านบอกกับผู้ใกล้ชิดว่าใช้ดังนี้จะขลัง หรือไม่อยู่ที่จิตใจของผู้ทำ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า โสทายนะโมพุทธายะ ลัมอิทังโล นันโทเทติ ยาทาโลเทตีติ เมื่อคนไข้ได้รับหมากเสกแล้ว ให้เคี้ยวให้แหลก บ้วนน้ำหมากทิ้งเสีย3ที กลืนลงคอไป ให้คนไข้สังเกตดูว่า หมากนั้นมีรสอะไร แล้วบอกหลวงพ่อปาน จากนั้นก็จะทำการรักษาตามกรรมวิธีของท่าน หลวงพ่อปานท่านบอกว่า รสหมากนั้นบอกโรคได้ รสเปรี้ยว แสดงว่าต้องเสนียดที่อยู่อาศัยเข้ามาเกี่ยวข้อง คือมีของต้องห้ามอยู่กับบ้าน เช่น มีไม้ไผ่ผูกส่วนต้นส่วนปลายอยู่ในบ้าน มีตออยู่ใต้ถุนบ้านที่เรียกว่าปลูกเรือนคล่อมตอ หรืออย่างอื่น ต้องจัดการเรื่องนี้เสียก่อน แล้วจึงรักษาหาย ส่วนมากแล้วหลวงพ่อปานจะใช้ยานดูแล้วบอกว่ามีอย่างไหนบ้าง ให้แก้เสียก่อน รสหวานแสดงว่าต้องแรงสินบนอย่างใดอย่างหนึ่ง คนไข้หรือคนในบ้านบนไว้ ต้องนึกให้ออก ตนเคยบนบานศาลกล่าวอะไรบ้าง ถ้านึกได้ ผู้ป่วยไข้จะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปจุดบูชากลางแจ้ง ขอทำการแก้บนให้ถูกต้องภายหน้าต่อไป เมื่อกลับมาหาท่าน ท่านก็จะรดน้ำมนต์ให้ รดแล้วจะต้องให้กินหมากเสกอีกครั้ง หมดสิ้นหรือยัง ถ้าไม่มีรสหวานก็หมดแล้ว ถ้ายังหวานอยู่ก็ต้องนึกดู ก็ต้องแก้บนอีกแล้วจึงรักษาหาย รสขม แสดงว่าต้องคุณคน คือถูกของที่มีผู้ใช้เดียรัจฉานวิชานำมาไว้ในตัว เช่น ในท้องมีตะปูบ้าง มีเข็มเย็บผ้าบ้าง ไม้กลัดผูกกากบาทบ้าง ด้ายตราสัง มัดศพ เปลวหมูบ้าง หนังสัตว์บ้าง ของเหล่านี้จะทำให้คนไข้ปวดเสียดแทงในร่างกาย เป็นที่ทรมานนัก คนไข้ประเภทนี้ส่วนใหญ่เป็นหญิงที่เป็นชายมีน้อย โดยมากพวกนี้มักรับจ้างทำร้ายผู้อื่น หรือไม่ก็ปล่อยไปตามยถากรรม ถูกใครก็เจ็บไป ทำร้ายใครไม่ได้ก็กลับมาเข้าตัวเอง เคยมีแขกผู้หนึ่งถูกของของตัวเอง หลวงพ่อปานท่านแก้ให้แล้ว ขอสัญญา ขอให้เลิกอาชีพนี้เสีย คนไข้ประเภทนี้ หลวงพ่อท่านจะเสกน้ำมนต์พิเศษใส่กระป๋องน้ำ เพื่อให้แช่เท้าทั้งสองไว้ เพื่อเวลารดน้ำมนต์ของที่อยู่ในตัวจะได้หลุดออกมาทางเท้า อยู่ในกระป๋องน้ำมนต์ นอกจากน้ำมนต์แล้ว ท่านยังมียาคุณพระพุทธคุณให้กินอีกด้วย ยานี้มีสรรพคุณแก้โรคได้ทุกชนิด แล้วแต่ชนิดของโรค คือยานี้เป็นยาอธิษฐานของหลวงพ่อปาน นอกจากจะรักษาโรคได้แล้ว ยังเป็นยาที่หลวงพ่อปานให้กินเวลาท่านรดน้ำมนต์แก้ทุกกระทำไปแล้ว ยาของท่าน ท่านจะบอกกับผู้ใกล้ชิดว่า ตำรับยานี้เป็นของหลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอ องค์อุปัชฌาย์ของท่าน มอบให้ท่านเป็นทายาทแทน เมื่อหลวงพ่อสุนล่วงลับไปแล้ว ยานี้มีสองขนาน ปัจฉิมวาร หลวงพ่อฤาษีได้เล่าเรื่องช่วงปลายชีวิตของหลวงพ่อปานไว้ว่า ตอนท้ายชีวิตของหลวงพ่อปาน ต่อมาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอายุล่วงเข้า 61 ปี ตอนนี้ท่านป่วยครั้งแรก ความจริงเรื่องของการป่วยก็ป่วยกันอยู่ปกติ แต่ทว่าอาการป่วยที่จะตายคราวนี้ ท่านป่วยมาก เมื่อป่วยมากคณะศิษยานุศิษย์ในกรุงเทพ ก็รับไปรักษาที่บ้านหลวงประธานทองวิจัยที่บ้านหม้อ รักษาอยู่ประมาณ1 เดือนท่านก็กลับ เป็นอันว่าหาย หลังจากการป่วยคราวนี้ท่านแจ้งให้แก่บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ แล้วก็ท่านพระครูรัตนาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดบ้านแพนอีกองค์หนึ่งทราบว่า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอีก3 ปีท่านก็จะตาย ท่านบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะ ท่านบอกว่าอีก3 ปีจะตาย ท่านจะตายวันแรม14 ค่ำเดือน 8 เวลาประมาณ6 โมงเย็น นี่ท่านประกาศไว้ก่อนนะ ว่าท่านจะตาย ตอนนั้นฉันก็กำลังเป็นลิงหน้าพลับพลา ท่านสั่งให้ฉันเขียนจดหมายถึงหัวหน้าลูกศิษย์ของท่าน แต่ละจังหวัด แต่ละสถานที่ ส่งไปเฉพาะหัวหน้าลูกศิษย์นะ ว่าท่านให้บอกไปว่าท่านจะตายอีก3 ปี คณะศิษยานุศิษย์ทุกคนมีความประสงค์ต้องการอะไรจากท่านก็ขอให้พากันมา ข่าวลือว่าท่านจะตายนี่แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วที่สุด ก็ปรากฏว่ามีคณะศิษยานุศิษย์บ้าง แล้วก็ที่ไม่ใช่บ้าง ถือว่าเป็นลูกศิษย์ใหม่บ้าง ก็พากันมาหาท่าน ตอนนี้ท่านสงเคราะห์ทุกอย่าง คำว่าสงเคราะห์ทุกอย่างก็หมายความว่า สงเคราะห์ทั้งด้านการรักษาโรค คาถาอาคมที่เป็นประโยชน์ คำว่าคาถาอาคมที่เป็นประโยชน์นะ ที่เป็นโทษท่านไม่ให้กับใครแล้ว นอกจากนั้นท่านก็สอน เวลาคนเขามาหาท่าน ท่านก็พูดเฉพาะศีล สมาธิปัญญาเป็นสำคัญ ให้ทุกคนรับรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย แล้วก็จงอย่าประมาท ให้สร้างแต่ความดี ในระหว่างที่หลวงพ่อสั่งให้ฉันเขียนจดหมายไปหาบรรดาศิษยานุศิษย์ คนที่รับฟังหรือรับข่าว บางทีก็รับข่าวไม่ครบ คนที่รับข่าวหลายคน เขาเข้าใจว่าหลวงพ่อปานตายแล้ว ไอ้นี่สิยุ่ง มันชักจะยุ่งกันใหญ่ ทุกคนโผล่ขึ้นมาหา เห็นหลวงพ่อปานนั่งคุยกับชาวบ้าน แขกมาหาท่านแต่ละวันเป็นร้อย ตอนนี้นับร้อยกันละ 3 ปีก่อนจะตายนี่ แขกไม่มาเป็นสิบ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง5 โมงเย็น หลวงพ่อต้องรับแขกหนัก บริเวณที่ท่านรับแขกมีความกว้าง2 วาคือ 5 เมตร แล้วก็ยาว 12 เมตร ที่เต็มตลอดเวลา หมายความว่าคนที่มาหาทีหลังยังเข้าไม่ได้ คอยกันอยู่ข้างนอกก่อน แล้วใครเข้าไปก็ได้นั่งคุยกับท่าน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ